สำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอคนเดียวที่บ้านเนี่ยแล้วอยากให้กล้องหันตามเราแต่ไม่มีตากล้องไออยากแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์ตัวนี้ครับตัว Smart Tracking เอ ไอ พี ศูนย์ หนึ่ง อุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายมากไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยสามารถเข้าใจได้ง่ายมากแค่เรากดเปิดนะครับเขาก็จะติดตามใบหน้าของเราเนี่ยแล้วหันตามไม่ว่าเราจะหันหน้าหรือว่าหันหลังเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยเขาฉลาดมากๆเพราะว่าเขามีกล้องเซ็นเซอร์นะครับที่ตัวอุปกรณ์เลยเราสามารถใช้งานผ่านแอปในมือถือที่เรามีอยู่แล้วไม่ต้องโหลดมาเพิ่มนะครับแล้วก็ปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับปรับองศาการถ่ายได้ตามที่เราต้องการเลยเข้าแอปกล้องแล้วก็กดถ่ายวิดีโอได้เลยได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับเพราะว่าตัวยึดมือถือเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งสององศานะครับไม่ว่าจะหันไปด้านหลังหรือหันมาด้านนี้นะครับทีเนี้ยเราก็สามารถถ่ายวิดีโอโดยที่เดินไปเดินมาได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าหรือว่าทำอาหารนะครับตอนที่เราเดินไปหยิบอุปกรณ์หยิบกระเป๋าใบนู้นใบนั้นมาเนี่ยกล้องเนี่ยก็จะหันตามตลอดทำให้เราไม่หลุดเฟรมแน่นอนครับที่ฐานของเขานะครับด้านใต้จะเป็นแบบยางกันลื่นเวลาเราวางบนโต๊ะเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าจะไม่ลื่นไปไหนเขาสามารถยึดได้อย่างแน่นนะครับและเรายังสามารถถอดฐานตรงนี้ออกได้นะครับเพื่อนำไปต่อได้กับขาตั้งทุกแบบเลยเมื่อเรานำไปต่อใช้กับขาตั้งกล้องแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถวางมุมถ่ายองศาได้ตามที่ต้องการเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่าตัวเซ็นเซอร์ของกล้องเนี่ยจะเห็นเราหรือเปล่าเพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับมุมองศาได้เหมือนกันสามารถที่จะก้มหรือว่าเงยได้นะครับเวลาที่เขาหันตามเราเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญตื้อเยอะเกินไปนะครับเราสามารถทำมือแบบนี้ได้เป็นสัญลักษณ์ว่าให้หยุดนะครับที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีสัญญาณไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงหมายความว่าหยุดเรียบร้อยเราสามารถที่จะเดินออกจากเฟรมได้โดยที่เขาเนี่ยจะอยู่นิ่งๆไม่หันตามเรานะครับเวลาที่เราต้องการให้เขาหันตามเราต่อเนี่ยเรายกมือขึ้นมาโอเคแบบนี้นะครับไฟจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวแล้วก็จะหันตามเราเหมือนเดิมเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัว tracking เนี่ยจะหลุดหรือเปล่าเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะติดตามอย่างฉลาดมากยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่เราสามารถใช้ได้นะฮะก็คือเวลาที่เรากด double click หรือกดสองทีที่ปุ่ม power นะครับเขาจะเข้าสู่โหมดหมุนให้อัตโนมัตินะครับคือเขาจะหมุนรอบเลยในการใช้งานเนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับโดยที่สามารถชาร์จผ่านสาย Type C นะครับชาร์จจนเต็มเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับจะสามารถใช้ได้นานต่อเนื่องถึงห้าชั่วโมงเลยตัว Smart Tracking เอ ไอ พี ศูนย์ หนึ่ง ชุดนี้นะครับราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับสามารถใช้ได้กับมือถือทุกระบบเลยหากว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับเปิดทุกวัน search map มาได้เลย